Happy birthday ฟินคอน
ยังไม่ใช่ น้ำปลาของคุณมันเข้ามาในตาของคูกะแล้วค่ะ โอ้ยมันรู้สึกดีจังเลย
君と出会い君と行くハッピーエンドのその先で。
เย้
เย้
สวัสดีค่ะ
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 ทุกคน Princess Connect รีได
Princess Connect Re-Dive ค่ะ วันนี้เนี่ย เนื่องจากว่าเป็นอ่าวันครบรอบนะคะหนึ่งปีของ Princess Connect Redive นะคะ วันนี้พวกเราเนี่ยมีกิจกรรมมาแบบเยอะแยะเต็มไปหมดเลย
ใช่
ใช่ใช่
มีของแจก
ถูกต้องค่ะ
ถูกต้อง ใครอยากได้ของแจกต้องอยู่จนจบเออ
ใช่มีของแจก เยี่ยม
สำหรับใครอยากหาสาวนะคะ หาสาวในเกมนี้ได้นะคะทุกคน
สวยๆทั้งนั้น
ใช่
นอกจากนี้นะคะก็ยังมีตัวละครใหม่นะคะ ตัวละครใหม่อย่างน้องน้องคูกานะคะคูกาสกินออยโดนั่นเองวันนี้นะคะ
ใช่ ใช่
เราจะมีการสุ่มกาชาตามหาน้องคูกะ
เย้
เป็นการแบบเป็นการสุ่มกาชาตามความเชื่อด้วยนะ เราจะมาพิสูจน์กันว่าความเชื่อไหนกันที่ทำให้เราเนี่ยกดได้นะคะ นี่ก็คือกิจกรรมกาชาปองดองเกลือ <laughs> เรามีสิบความเชื่อเพิ่มเรทกาชานะคะ
อะฮะ
เดี๋ยวเราเนี่ยมานั่งเปิดแผ่นป้ายกันแล้วก็เดี๋ยวพวกเราทั้งสามคนเนี่ยจะทำตามสิ่งที่แผ่นป้ายบอกแล้วก็กดกาชากันสามคน
ใช่ อืม เอ้ยใช่ค่ะ
ความเชื่อแรกเอาแผ่นป้ายไหนดีเราเลือกกันสามคนนะอะไร
ได้ โอ้คุณไอชาได้คุณไอชาได้
ไอชาเลือก เอาความเชื่อที่สาม
สามค่ะ
ใครช่วยเปิดอันที่สามให้ดีนะคะ ใช้สี
สีมงคล
สีมงคล
โอ้ยแล้ววันนี้สีมงคลสีอะไรสีอะไรคะ
วันนี้สีมงคลคือสีอะไรกันนะ แต่ว่าแต่ว่าดูดูแล้วก็คือพวกเรามีแต่สีเขียวกับสีน้ำเงินสีฟ้าอะไรอย่างเงี้ยจะจะไหวไหมเนี่ย
เคยนี่นะ
จริงเหรอ
ใช่
อ่ะสงสัยเราดูคนละสีเสื้อ เดี๋ยวเดี๋ยวทำไมมันเป็นเสื้อที่ใส่พร้อมกันสามคนแบบนี้
เสื้อตัวใหญ่มากของคุณค่ะ
เอา เสื้อวันนี้ก็เกลือแน่นอนจริงเหรอจริงเหรอ
ทำไมพวกคุณไม่เชื่อใจพวกผม
นั่นสิคะ โอเค งั้น
เอากันเลยฮะ อุ้ย
อู้
ไปแล้ว อุ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
เดี๋ยวพระเจ้าคะ บอกว่าคูกาไม่ใช่ เครียดไม่ไหวแล้ว
ตานี่แล้วค่ะตานี่ไหนดูสิใครจะได้ใครจะโดน
สาธุกาชาสาธุกาชาสาธุกาชาเพียงอะเกลือ
อืมอืม เจ็บ
โอ้โห
เจ็บจูจูความความหวังเดียวของเรา
ผลึกเทพธิดา เก้า เฮ้ยโอ้โหขาวขาวสะอาดขาวสะอาดเลยใจตัวเองปลอบใจตัวเอง
ปลอบใจตัวเอง พระเจ้าเจ้าฟังไอชานะ คู กะ
คู
จัง
กะ
ความเชื่อที่สองปล่อยยิงฉุบกัน
ไปชอบ
มา
เป่ายิงชุบเอ้
โอเคไปเลยจูชนะจูชนะจูเลือกจูเลือกจูเลือก
ยโจ งั้นโจขอเลขห้าค่ะเปิดไพ่ยิปซี
นะ
ไปเปิดไพ่
เปิดไพ่
เปิดไพ่ยิปซีได้ใช่
ได้แก่ นี่ นี่ต้องจัดให้
อืม
โจ
ขออนุญาต
ให้พวกเราซะหน่อยแล้วล่ะ
อืม
เอานะ อะไรสิ
เอ้ย มันคือ ten of อะไรนะ
Ten of Pentacles
อ้า
โอ้
ให้สิบเหรียญ
อะ
มันแปลว่าอะไร
ten of
ความสมบูรณ์ในทุกๆด้าน ไม่ว่าจะเป็นด้านโชคลาภครอบครัว
โอ้
everything jingle bell
สาธุสาธุ สาธุ สาธุ สาธ
คือดีแน่นอุน
เพียงเพียงต้องได้สิขนาดนี้แล้วน่ะ
เพียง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  แม่หมอแม่หมอต้องรับผิดชอบสิ่งที่แม่หมอเปิด
กดก่อนเฉยเลย กดจึก
เอ้ยไปแล้วค่ะ ขาวสะอาด
แม่หมู
จูจู
โอ้ย ครับผม
อย่าทำให้อย่าทำให้ทุกคนผิดหวัง
ได้เลย ไปนะเฮ้ย
อ๋อไม่นี่
อาชิกาโอ้โห
อะไรก่อน
ขาวขาวจั๊ว
ได้จบจ้า
คุณไอชาคุณเป็นความหวังเดียวของพวกเรา
สักพักหนึ่งรู้อีกใบหนึ่งนี่โอ้ยตะโกนโหเลยนะแม่
โอ้ย
อุ้ยอุ้ย
อ๋อโอเคค่ะเอ้ยโล่งใจ
สะอาดสดใส
โล่งใจเหรอ ยา
แล้วเป็น
ดา
ก็จะได้เป็นว้าวัด
อ้าว ผมมีคูกะ แล้วผมก็มีคูกะ ผมมี double คูกะ
คุณมี double คูค่ะ เล่นเอาซะซะแบบหมดแรงกำลังอ่อนล้าและหลงทาง
อ่อนล้าและหลงทางเหลือเกินนะ อยากรู้ว่าเวลาแบบว่า คือถ้าเป็นถ้าไอชาพูดถึงประเทศญี่ปุ่นอะไรอย่างเงี้ยนึกถึง
อ่ะ
นึกถึงแบบว่าพวก ยุคแบบ ซามูไรอะไรอย่างเงี้ยที่มัน้แบบเออเอโดะเอโดะอะไรอย่างเงี้ยถ้า
เอ ย เออเอโดยุคเอโด
ถ้าพูดถึง อืมถ้าพูดถึงแล้วทุกคนทุกคนนึกถึงอะไรกันป่ะ
ขนม
ใช่
ทำไมเป็นขนมนะคะ
ถ้าพูดถึงเอดก็ต้องมันจูยังไงล่ะคะ
ถูกมากเลยเหรอมันจู
มัน
ใช่มันจูนะเป็นขนมแป้งที่มีไส้อยู่ข้างใน
มันจู
ขนมดาวขนมดาวน้ำตาลแล้วก็พวก
อืม
เขาเรียกว่าไงอ่ะอันนั้นอ่ะอันนั้นอ่ะ
อืมอืมอืม
ลูกชิ้นหวานอ่ะ
ลูกชิ้น
ลูกชิ้นหวานดัง ดังโก
ดังโอใช่
เอ อดังโก
ลูกชิ้นหวาน
ลูกชิ้นหวานนะคะเป็นลูก
ชอบคำว่าลูกชิ้นหวานมากเลยนะที่บอกว่าไอชาเนี่ยถามทุกคนเรื่องของเอโดะเนี่ยเพราะว่าอยากจะพูดถึงเรื่องน้องโคกะนั่นแหละ
อืม อืม โอ้
เออ
แล้วโคกะร่างนี้แบบมาจากยุคเอโดะนะคะทุก
ถูกต้องค่ะ
ใช่ใช่
คน
ทุกคนใช่แล้วใช่แล้วนะคะ
ใช่ใช่ใช่ น้องเนี่ยเป็นเรียกได้ว่าเป็น สายแท้งที่มีพลังป้องกันเวท
อืม
อืม
สูงมาก ถ้าเกิดว่าใครก็คือแบบมีทีมสายที่แบบว่าโจมตีเวทอะไรอย่างเงี้ยมีน้องเข้าไปก็คือแบบโอ้โหอัดแน่นไปด้วยพลังอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มี skill อะไรอย่างนั้นลดป้องกันเวทฝ่ายตรงข้าม
ใช่ ถูกต้อง
อืม
Unit Burst นะคะทุกคนมันจะสามารถเพิ่ม เอช พี นะคะของตัวเองในจำนวนมากๆเนี่ยแล้วก็เพิ่ม buff เพื่อเพิ่มนะคะการป้องกันกายภาพ
อืมก็คือ
ให้กับเพื่อนๆแล้วก็ตัวเราด้วยนะ
ไปยืนยืนแท้งโชว์เลยมันนัว
ก็คือเวลาลงด่านเนี่ย
อืม
เราจะเอาไว้แบบว่าอยู่กับทีมเวทเป็นหลัก
อ๋ออ๋ออ๋
อย่างนี้ใช่แล้วก็แบบว่าสามารถทำให้ศัตรูเนี่ย
อ
มีเขาเรียกว่าไงดีอะการป้องกันเวทลดลงนะคะ ทุกคนเห็นไหมคะตรงนั้นอะ
อืมอืม อ๋อ
มันขึ้นเป็นไอคอน
โอ้ย
โอ้โห นี่แหละสายแท้งที่แท้ทรูนะฮะ
จริงจริงอ่าและที่ทุกคน
แผ่นป้ายอีกแล้วเหรอ
<laughs> ที่ทุกคนเห็นอยู่นะคะก็คือแผ่นป้ายความเจ็บปวดนั่นเอง
ค่ะ
ซึ่งเดี๋ยวพวกเราเนี่ยเดี๋ยวจะสุ่มแผ่นป้ายขึ้นมานะคะแผ่นป้ายพวกนี้จะเป็นสถานการณ์ความเจ็บปวดต่างๆ ใช่แล้วเดี๋ยวพวกเราเนี่ยจะ roleplay ให้เหมือนกับน้องคุกะแล้วทุกคนเนี่ยทุกคนต้องทุกคนต้องต้องบอกว่าช่วยช่วยบอกด้วยว่าเหมือนเหมือนไหม
เหมือนหรือไม่เหมือนใช่ไหม
หรือว่าหรือว่าใคร roleplay ได้เด็ดดวงกว่ากันเออ
ให้ให้ให้อาวุโสเลือกก่อนอาวุโสโอเค
เอา
อาวุโสโอเค
โอเค งั้นเอ่ออันที่สองนะเพื่อนปิดฝาน้ำปลาแล้วกระเด็นเข้าตา โอ้โห ช่วยช่วยสาดน้ำนั้นมาที่ตาของคูกะให้มากกว่านี้สิคะคูกะน่ะคูกะน่ะชอบที่สุดเลยแล้วค่ะน้ำปลาน่ะแอะ เน่
ฮะแน่เหรอ
เน่
แน่เลยเหรอ
อย่าทำให้ฟ้าผิดหวัง
อย่าทำให้ฟ้าผิดหวัง น้ำปลาของคุณมันเข้ามาในตาของคูกะแล้วค่ะ โอ้ยมันโอ้ยแสบแล้วก็ รู้สึกดีจังเลย ได้โปรด ได้โปรดทำให้น้ำตานั้นเข้ามาในตาของคูกะมากกว่านี้อีกสิคะ
มอตโต้มอตโต้
เออมาโต
กลิ่นลอยมาเลย จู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 ต้องห้ามยอมแล้วนะจู
โอ๊ยโอ๊ยคุณไก่รู้สึกรู้สึกดีจังเลยค่ะช่วยทำให้น้ำตาของคุณน่ะกระเด็นมาโดนตาของคุณกะเพิ่มได้ไหมคะโอ๊ยรู้สึกดีจังเลยค่ะรู้สึกได้ถึงความเค็มของน้ำปลาเลยได้เหรอ
ตามันรับรสชาติไม่ได้ไม่ใช่เหรอ
งั้นเราไป สามกันค่ะพี่
สาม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  หวังว่าจะไม่มีอะไรแปลกๆอีกนะ
นั่นสินิ้วก้อย
โอ้ ย
แค่คิดก็เจ็บแล้วอ่ะ
แค่จินตนาการเท่านั้น จูก่อนก็ได้จูก่อนก็ได้จูก่อนก็ได้
จูละจู จูละ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยเจ็บจังเลยอ่ะแต่ทำไมคุการู้สึกดีจัง โอ๊ยเอาอีกได้ไหมนะอยากจะเตะอีกสักรอบจังเลยอ่ะโอ๊ยทีนี้ไม่เอานิ้วก้อยดีไหมนะโอ๊ยหรือว่าจะเอานิ้วก้อยทางอีกด้านหนึ่งดีโอ๊ยรู้สึกดีจังเลยนะคะ
รู้สึกว่ามีพัฒนาการยังไงไม่รู้อะ ไม่ได้แหละ เน่แสดงพลังของเน่ออกมา
เออ
เอาแน่เหรอ
เน่เน่เน่
โอ้ งั้นเหรอ โอ้แต่ว่าอืม
มีการ
เอ้ยโอ้ยอีกข้างหนึ่งสักนิดนึงอืม
อันนี้คือแบบว่าเตะเท้าตัวเองให้โดน
ใช่เตะเท้าเลยให้ดูอืมโอ้ย
ด้วย
โอ้ยมันดีจังเลยอะ
โอ้ยเดี๋ยวสตีฟวิน เอ่อไอชาจะเริ่มนะ
อืม
ครูกันน่ะรู้สึกสงสัยมาตลอดเลยล่ะค่ะว่าทำไมนิ้วก้อยเท้าของเราน่ะถึงมีแค่สองข้างทั้งที่ครูกันน่ะอยากจะเอานิ้ว เอานิ้วเท้าของครูกันน่ะไปกระแทกกับขอบโต๊ะให้มากกว่านี้ทำไมกันล่ะคะพระเจ้าพระเจ้า ถ้าชาติหน้าเกิดมาขอให้ครูกะมีนิ้วก้อยเท้าสิบนิ้ว
<laughs>
จริงๆแล้วเราเราก็สามารถที่จะ roleplay หรือว่าแบบเออพากย์เสียงดีๆได้นะคะ
ขอพิสูจน์ความบริสุทธิ์
พิสูจน์ตัวเอง
พิสูจน์ตัวเองค่ะ
อ๋อพี่หมายถึงว่ามีเหรอของอ๋อที่ที่มันเป็นอ่าของของนิโนริกาโกกะอ่าโอเค
อืมอืม
โอ้
โอ้
โอ้ สู้นินจาที่ไฟฟัน ดาวกระจายของฉันวันนี้ไม่เหมือนอย่างทุกทีค่ะชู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 
อย่าอย่าเป่าดาอย่าปาดาวกระจายในเมืองสิ
ชุดนี้สวยก็จริง แต่เคลื่อนไหวลำบากนิดนึงนะคะ คูกะก็จะถูกคุณสุดเอสพาไปที่มืดๆ แล้วพูดว่าใส่ชุดแบบนั้นก็หนีไปไหนไม่ได้สินะ แล้วก็เอื้อมมือมาคูกะนะคูกะนะ
กูกะก็ช่วยห้ามใจตัวเองในหลาย ๆ เรื่องหน่อยนะ เฮ้ยให้ตายสิ อุตส่าห์มาเที่ยวที่แหล่งท่องเที่ยวนี้ทั้งทีอะ ทำไมถึงต้องมาเหนื่อยแบบนี้ด้วยนะ
ตอนต่อไป
ตอนต่อไป บันทึกการเดินทางของนายเหนือหัว
บันทึกการเดินทางของนายหัว
ซามูไรปีกขาว
ซามูไรปีขาว
จะว่าไป ขนาดโวยวายในเมืองขนาดนี้ ยังไม่ถูกว่าอะไรเลยอะที่เมืองมีอะไรเกิดขึ้นแปลก ๆ หรือเปล่าเนี่ย
เฮ้ จะมีจะต้องมีการพูดทำร้ายความสงบสุขของเมืองอยู่แน่ค่ะ คนชั่วแบบนี้นี่น้องพวกนี้จะเป็นคนจับเองค่ะเกิดเรื่องแล้วค่ะเกิดเรื่องแล้วค่ะเว้ย
ทำไมจะจับคูกะแล้วคะ เอ้ยว้าย
สุดยอดสุดยอดขอบคุณทุกคนด้วยนะคะที่แบบว่าที่มาดูมาให้กำลังใจแล้วก็มาลุ้นไปกับพวกเรานะ แล้วก็ขอแสดงความยินดีให้กับ คนที่ได้รับรางวัลด้วยนะคะสำหรับใครเนี่ยที่แบบว่าอยากแบบเฮ้ยอยากมากดอยากมากดกระชาสู้อยากมาเล่นอะไรอย่างเงี้ยโหลดมาเล่นได้เลยนะคะทั้งใน iOS แล้วก็
ใช่ค่ะโหลดมาเล่นได้เลย
Play Store นะคะสำหรับ Princess Connect Re: Dive
เฮ้ย
ฉลองครบรอบ หนึ่ง ปี Princess Connect Redive สามารถ Download ได้ทั้งใน iOS และ Android มาเล่นกันเยอะๆนะ
ありきたりでけれど。